โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ โอ้มันมีเสียงโอเคนะครับเราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ หมู หมูสับเอามาก็คือเอาเลย์มาทำเป็นเกล็ดขนมปังเขาไม่ได้จ่ายก็คือเอาเลมาทำเป็นเกล็ดขนมปังแล้วก็ ใส่กับ หมูสับอะ โอเค นะครับวัตถุดิบก็จะมี นี่ครับ เลครับ ใช้รสอะไรก็ได้ครับแล้วแต่ถ้าชอบอะไรก็ลองดูแล้วกันผมใช้บาร์บีคิว นะต่อไป แน่นอนครับหมูสับอยู่แล้ว และต่อไปน้ำมันรสดีครับ เออรสดีครับ ต่อไปครับน้ำตาลครับ อันนี้จะทำตามหรือไม่ทำตามก็ได้ครับมันเป็นสูตรมั่วๆครับโอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีทำกันเลย เราก็จะมา ทำให้เป็นด้วยเบเฉยเลมันแบบ ขยำเลครับ นี่คือวิธีง่ายๆครับ นี่ครับผมจะกินโชว์นะครับซาซิมิครับ นี่ครับ ถุย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ใส่หมูเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นหมูสับนะครับใครจะใช้หมูอะไรก็ได้ครับ เพราะว่าไม่มีสูตรตายตัวนะครับผม
Okay.
เราก็จะใส่ น้ำตาลครับ นิดเดียวครับ ผงชูรสครับ เอาสักแค่นี้พอ เราก็จะใส่ซอสน้ำมันหอยลงไป จากนั้นนะครับเราก็จะใช้มือคลุกลงไปให้มันเข้ากันอย่าอ้ออย่าลืมล้างมือกันด้วยแหละอืม ครับหลังจากที่เราได้หมูแบบนี้แบบที่เราผสมพวกเครื่องปรุงอะไรไปก็ ก็จะเป็นแบบนี้ครับอืมเราก็ใส่ไข่ลงไปเลย อืมอืมตอกมือเดียวไม่เป็นอืมจบ ไม่เป็นไรครับทำง่ายๆครับ นี่ครับ โอเค อย่างนั้นก็สวยงาม หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมา ผสมให้มันเข้ากันไปเลยแบบคลุกไปเลย นะครับ เอาแบบให้ไข่แดงผสมกับไข่ขาวแล้วก็ผสมกับหมู นะครับต่อไปเราก็จะหาจานหรือว่าถ้วยอะไรก็ได้มาใส่ เอ่อ ไอ้ที่เราหยอดลงไปเลยครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็จะเทลงไปแบบนี้นะครับ
Okay.
โอเคครับ ตอนนี้น้ำมันก็ พอร้อนนิดหนึ่งแล้ว จากนั้นเราก็จะเอาหมู ที่เราทำการหมักไว้ เรียกหมักดีไหม หมักแป๊บเดียว นี่ อื้อหือ นี่ครับ เราก็คลุกลงไป เนี่ย เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราไปตัดตอนที่เราทอดกันเสร็จเลยครับ เหมือนตอนนี้เริ่มจะสุกแล้วครับ แล้วก็อย่าทอดนานนะครับ เพราะว่ามันเป็นเล เลแล้วเดี๋ยวเลมันจะไหม้ แล้วก็คอยดูหมูข้างในด้วยครับโอ้ คอยดูหมูข้างในด้วยนะครับ ว่ามันจะแบบ สุกหรือไม่สุกครับ เพราะว่าเราห่วงสุขภาพนะครับ ดึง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  ดึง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  ดึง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  ครับ ตอนนี้เราก็ ทำเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้าย คือเราจะไปกิน นี่ผมก็เอาซอสมะเขือเทศมาด้วยครับ เดี๋ยวเราลองชิมแบบ เปล่าๆก่อน โอเค เอาละนะทุกคน นี่ครับ หล่น ข้าวหล่นอีก เอาหล่น นี่ครับ เอาละนะ อืม อืม เฮ้ย ใช้ได้เลย อร่อยจริง ไม่ธรรมดานะ เนี่ยนะ เนี่ย เอาเยอะๆเลย ดูดู นี่ครับ โอ้อย่าล้น อย่าล้น อย่าล้น อ่ะ อืม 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 ลองไปทำมันดูครับ อืม ไปแล้วจริง นี่ เดี๋ยวกินเบาๆฟังเสียง ขอบ เดี๋ยวเราชิมกับซอสบ้างครับ อืม อร่อย ไม่ได้อวยนะน่ะ อ่ะ นึกว่าพอมั้ง อืม อร่อยจริง น่าจะอร่อยเพราะหมูนะ แต่ไม่ใช่เลยว่ามันไม่อร่อยนะแต่ว่ามันจะไม่มีรสชาติของเลเลยนะครับ เพราะเราเอาลองไปทอด ใหม่อีกครั้ง ก็ถือว่าวันนี้เราทำสำเร็จนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอลากันก่อน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Bye.